สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านในคลิปนี้นะคะ ต้นสับปะรดน้องอรทัยของเรานะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ได้สนับสนุนอุดหนุนผลไม้ทุกๆครั้งนะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ให้กับน้องอรทัยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงนะคะ มาส่งนะคะ น้องอรทัยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับฝนเลยนะคะแม่ๆ <laughs> มาพร้อมกับฝนเลยนะคะ ต้นสับปะรดก็ใหญ่ๆนะคะก็ใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะแม่ๆก็ใหญ่สวยๆเลย ดูดูน้องอรทัย <laughs> นี่นะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ เปิดร้านผลไม้ของบ้านน้องอรทัยเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็รักและเอ็นดูเมตตานะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ที่เข้ามานะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะ เพื่อเป็นคะแนนนะคะ ค่าอาหารเสริมนะคะ ให้กับน้องไทยของเราเสมอมานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว ดูสาวน้อยดีใจนะคะ มาถึงพร้อมกับสายฝนเลย ไหนๆดูทำดูท่าดีใจก่อน ไหนดีใจยังไง ไหนดีใจยังไง ไหนส่งเสียงหน่อย ดีใจไหม ดีใจไหม ไหนโชว์เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ดีใจไหมลูก ดีใจไหม ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อยลูก ขอเสียงหน่อย ดีใจไหม ขอเสียงหน่อยเร็ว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  ขอเสียงหน่อยเร็ว ไหนใครดีใจ ดีใจไหม เออดีใจ เออดีใจ <laughs> ดีใจ ดีใจแรงมากไหม ฮะ ดีใจมากไหมนี่ โอ้ดีใจ ดีใจมากไหม ไหน ขอเสียงอีกที รัวๆหน่อย <laughs> ขอเสียงรัวๆหน่อยลูก ขอเสียงรัวๆหน่อย ดีใจมากไหม ไหน ดีใจมากแค่ไหน รัวๆหน่อยเร็ว อ๋อ ขอเสียงรัวๆหน่อยลูก ขอเสียงรัวๆหน่อย ไหน ขอเสียงรัวๆหน่อยค่ะ ดีใจมากไหม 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 <laughs> สวยๆ นี่กอใหญ่ๆ เอ้าสวยๆ เอาสวยๆ ถอนไซบัวสวยๆ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ขา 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 <laughs> เฮ้ย นะคะนี่ กอใหญ่มากเลยนะคะแม่ๆกอใหญ่มากเลยนะคะนี่ สุดยอดนะนี่ อร่อย อร่อย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหม ฮะ ดูนะคะ ดู <laughs> โอ้ สุดยอดเลยนะ สุดยอด สุดยอดนะคะนี่ ได้กินแล้ว เย่เย่ดีใจไหมนี่ โอ้ ดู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 ทำดูทำ <laughs> ดีใจนะคะแม่แม่ดีใจ เออ ดูท่าดีใจก่อน เอ้ย ดีใจ ดีใจ ไหนกกกหน่อยสิ ดีใจไหม ไหนกกกหน่อยสิ ไหนชูงวงกกกหน่อย ไหนดูท่าดีใจหน่อย ท่าดีใจยังไงลูก ฮะ ไหนดูท่าดีใจของหนูหน่อย ดูท่าดีใจของหนูหน่อยลูก เฮ้ย ดีใจขนาดไหนเนาะนี่ เอ้ยเนาะ <laughs> โอ๊ยเนาะ นี่นะคะแม่ๆทุกๆคะแนนที่แม่ๆนะคะเข้ามานะคะอุดหนุนผลไม้ให้กับน้องไทยของเราทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะแม่ควรก็ จัดเป็นอาหารเสริมนะคะต้นสับปะรดบ้างอ้อยบ้างนะคะแม่ๆค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณกำลังใจนะคะขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะอุดหนุนผลไม้เพื่อให้น้องอรทัยได้มีอาหารเสริมนะคะได้ทานแบบนี้นะคะ ทานควบคู่กับหญ้าเนาะแม่ๆค่ะนี่นะคะเป็นอาหารเสริมนะคะอย่างอาอาหารเสริมของน้องอรทัยก็น้องช้างเราก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะแล้วก็ต้นอ้อยบ้างนะคะแม่ๆค่ะรอบนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เราสั่งต้นสับปะรดมาให้น้องนะคะสั่งต้นสับปะรดมาให้น้องค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะแม่ๆสวยมากเลยนะคะนี่กอใหญ่ๆเลยนะคะแม่ๆกอใหญ่ๆเลยนะคะอ่า ต้นสับปะรดมาส่งพร้อมกับฝนนะคะ <laughs> พร้อมกับสายฝนค่ะแม่ๆนี่นะคะ เยอะมากเลยนี่กอใหญ่สวยๆสดๆเลยนะคะแม่ๆค่ะต้นสับปะรดของเราสดๆมาใหม่สดเลยนะคะโอ้ดีใจดีใจนะคะแม่ๆดีใจ <laughs> ดีใจมากๆเลยที่คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักความเมตตาเอ็นดูน้องอรทัยของเราเสมอมานะคะไม่เคยทอดทิ้งนะคะครอบครัวน้องอรทัยเลยนะคะอ่าไม่ว่าจะทุกข์จะสุขนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มาเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวเราเสมอมานะคะขอบคุณมากๆเลยอุ๊ยดีใจขนาดไหนไหนดูกกกกกกเอาหมุนมือหน่อยหมุนมือหน่อยไหนหมุนมือหน่อยเอากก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 เอากกกกก <laughs> โอ๊ยมาเล่นกับลูกสาวแล้วบัดนี้ <laughs> โอ๊ยมาล้อมาเล่นกันแล้วบัดนี้เอา <laughs> เออ มาล้อมาเล่นกันแล้วนะคะแม่ๆ โอ้สุดยอดนะคะ ฝนก็ปรอยๆนะคะแม่ๆค่ะฝนก็ปรอยๆนะคะในช่วงนี้นะคะช่วงบ่ายอ่าเกือบบ่ายสามโมงนะคะแม่ๆฝนปรอยๆนะคะเฮ้ย โอ๊ยดูๆๆเอ๊ย เอ๊ย <laughs> โอ้ดูท่าหักหัวสับปะรดนะคะเออ นี่กรอบหวานอร่อยโอ๊ยไม่หวานนะคะโอ๊ยพูดผิดพูดผิดไม่หวานไม่หวาน <laughs> กรอบอร่อยใช่ไหมล่ะ เออน้องอรทัยบอกว่ากรอบอร่อยมากๆเลยค่ะดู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 หน้าก่อนอ่าดูหน้าดูหน้าดูตา ตาโตมากเลยนะคะตาโตมากเลย <laughs> ตาโตมากๆเลยนะคะ กรอบอร่อยใช่ไหมล่ะ นี่กรอบอร่อยนะคะกรอบอร่อย <laughs> กรอบอร่อยใช่ไหมล่ะลูกฮะ ถูกใจถูกใจอืมมีทั้งอ้อยมีทั้งต้นสับปะรดนะคะอาหารเสริมของน้องอรทัยของเรานะคะแม่ๆสัปดาห์นี้นะคะ อ้อยก็ไปตัดมาให้เมื่อวานนะคะแม่ขวัญก็ไปตัดมาให้ลูกสาวเมื่อวานนะคะวันนี้ก็ อ่าต้นสับปะรดก็มาส่งนะคะวันนี้เออดีใจหลายค่ะดีใจหลาย <laughs> <laughs> ดีใจหลายๆ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยเนาะ <laughs> เฮ้ย นี่นะคะ มีความสุขกินไปด้วยโยกไปด้วย เออนี่ อันนี้ อันนี้ เอ้ย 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 ดีใจ ดีใจ <laughs> อุ้ย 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 ดีใจ ดีใจ <laughs> เอาอีกเหรอ ไหน ไหน โอ้ยขอ โอ้ยขอ โอ้ยขออีก เอ้ย ยังไม่พอ ขอหน่อย ขอหน่อย เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวจัดให้จ้า <laughs> แล้วมาเพิ่มอีกแล้วไหนสวยๆหน่อย เอ้ย กินเก่งจังเลย เอาไป <laughs> นี่นะคะ <laughs> หมดไปแล้วหัวหนึ่ง โอ้ยกรอบมากค่ะ กรอบมากเลย นี่ กรอบมากๆเลย อร่อยกรอบค่ะ โอ้ย ต้องขอ ต้องขอ <laughs> ต้องขอ ต้องขอนะคะ ต้องขอเพิ่มเลยนะคะ แม่ๆ โอ้ย กรอบอร่อยต้องขอเพิ่มเลยนะคะ กรอบอร่อยต้องขอเพิ่มจ้า แม่ๆจ๋า ดู <laughs> อุ้ยดู ฟังอะไรลูก ฟังอะไร อุ้ย แอบฟังด้วย อุ้ย มีแอบฟังด้วยนะคะ <laughs> มีใครนินทาหนูบ้าง อุ้ย มีแอบฟัง มีแอบฟังชั่วขณะ <laughs> มีแอบฟังชั่วขณะนะคะ <laughs> เฮ้ย เขามีแอบฟังด้วยนะคะนี่ นี่ หยุด หยุดเคี้ยวนะคะ หยุดเคี้ยว ฟัง แอบฟัง นี่ ดู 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 ดีใจ ดีใจ อุ๊ย อุ๊ย เอาต้องขนาดนั้นเลยเหรอลูก อุ๊ย ต้องสะบัดขนาดนั้นเลยเหรอ อุ๊ย ต้องแกะแบบรุนแรงมากเลยนะคะนี่ อันนี้ อันนี้ <laughs> นี่ อันนี้ อันนี้ โชว์ โชว์ <laughs> โอ้ ดีใจฝุดๆเลยนะคะ โชว์ <laughs> โชว์นะคะ โชว์ เอ้ย เนาะ คุณน่ะ คุณน่ะ อืม คุณน่ะ โชว์นะคะ โชว์ <laughs> อืม กรอบอร่อย โอ้ คำใหญ่มาก คำโตจังเลยนี่ คำโตมากๆเลย ทำไมทานคำโตจังเลยลูก อุ๊ย เสียงเคี้ยวดังมาก อุ๊ย ดู เฮ้ย <laughs> เคี้ยวดังมากค่ะแม่ๆ สงสัยจะอร่อยมากเลยนะคะ ชอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ ดังมาก สุดยอดเลยนะคะ <laughs> โอ้โห เสียงเคี้ยวก็รู้ดูออกนะคะ อ่า เสียงเคี้ยวก็ดูออกแล้วว่าอร่อยฝุดๆเลยนะคะ อืม ว่าอร่อยฝุดๆไปเลยนะคะแม่ๆ <laughs> <laughs> โอ้ย เนาะ เฮ้ย อ่ะ โอเคเนาะแม่แม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครอบครัวน้องอรทัยของเรานะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณคะแนนนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ FC ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้กับน้องอรทัยของเราทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ได้ต้นสับปะรดอร่อยๆให้น้องอรทัยของเราได้ทานนะคะ ในครั้งนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน หยุดกินก่อน <laughs> เสียงด้วย บ๊ายบาย